AMG มากับ แรร์ไอเท่ม ค่ะทุกคนสำหรับคันนี้เลย Vellfire สองจุดสี่ Turbo นั่นเองค่ะ คันนี้นะ แรร์ไอเท่ม เพราะอะไรทุกคนหนึ่งเลย เป็นรถสวยสภาพดีและคันนี้ออปชั่นแน่นมากๆนะคะ ลูกค้าเราฝากปล่อยด้วยไมล์ที่อยู่ที่หมื่นกว่าไมล์เองทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรและทำอะไรมาบ้างค่ะ เริ่มที่กระจังหน้าเลยนะคะ คันนี้เป็นติด wrap โครเมียม และทั้งคันของคันนี้นะ ติดฟิล์มกันรอยมาด้วยนะคะ บวกกับคันนี้นะคะ มีชุดแต่ง Modellista รอบคันเลยค่ะ นี่คือแค่ภายนอกคน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในเนี่ยร้องว้าวแน่นอน คันนี้นะมาเริ่มจากภายในตรงด้านหน้าเนี่ยทุกอย่างดูปกตินะคะ ก็คือ Vellfire ทั่วไปเลย แต่คันนี้เครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล เริ่มจากเครื่องเสียงด้านหน้าเลยที่เราได้เห็นเป็นซับวูเฟอร์นะคะ ความพิเศษถัดมาไปดูกันที่แถวสองค่ะ มาถึงแถวที่สองกันค่ะ ความสบายและความพิเศษนะมีอยู่เยอะแยะมากเลยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ดูปกติใช่ไหมทุกคนเป็นเฉดบังแดดที่หลาย ๆ รุ่นก็มาอยู่แล้วนะคะ แต่ความพิเศษของเขาคือนี่ค่ะ Privacy แบบ วี ไอ พี ค่ะทุกคนค่ะ มีผ้าม่านติดมาให้รู้สึกเซเลบมากขึ้น เดี๋ยวคนข้างนอกจะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ข้างใน ถัดมานะคะก็คือเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่แค่ปรับเอนหรือว่ายกที่รองน่องนะคะ แต่การเลื่อนเบาะไปหน้าหลังตัวนี้ เป็นไฟฟ้านะ นี่คือกดปุ่มเฉยๆ ทุกคนดูมันแบบ วี ไอ พี มะ อันนี้คือ วี ไอ พี สุดๆนะ ต้องบอกว่าเบาะเนี้ยเหมือนตัว Executive Lounge นะคะ แล้วก็ให้ดูด้านข้างตรงนี้นะ ก็คือมีปุ่มแปลกหน้าแปลกตาไม่เหมือนกับรุ่นปกติที่เรามีกันอ่าฮะเสร็จแล้วกดปุ่มเปิดที่เก็บแก้วได้ด้วย ด้านนี้เป็นที่เก็บแก้ว แล้วอีกด้านหนึ่งเป็นอะไรล่ะทุกคนอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลเฮ้ยไม่ใช่ทุกคน ตัวนี้นะคะก็คือรีโมทที่หน้าตาแบบเหมือนสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถดึงออกมาเพื่อปรับได้ไม่ต้องก้มกดแบบนี้ คือรู้สึกเลิศมากนะคะ นี่คือโทรศัพท์นี่คือรีโมทหน้าตาเหมือนกันเลย เพิ่มความ luxu เพิ่มความ วี ไอ พี เข้าไปอีกนะคะ นอกเหนือจากการปรับตรงนี้แล้วด้านหน้าของเรา ตัวนี้ที่รองน่องเขาก็มีแหละ แต่ว่าบางครั้งอะบางคนไม่ชอบใช่ไหมก็ไม่เป็นไรวางเท้าด้วยนะคะ ยืดไปเลยอยู่ business class ต้องมีที่วางขานะคะ นอนแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปเลยจ้ะ อ่ะ มีอะไรอีกคุณคะ มีโต๊ะด้วยค่ะ สายทำงาน สายเลี้ยงลูกกินข้าวบนรถทำการบ้าน หรือว่าจะถ่ายทำคอนเทนต์นะคะ ตั้งกล้องแล้วก็ทำคอนเทนต์ในรถได้เลย แล้วก็ดู <laughs> เขามีแบบว่าจอดิจิตอลตรงนี้ด้วยนะ รู้สึกแบบว่าว้าวอะคือไม่รู้ใช้ไหมนะ แต่ว่าว้าวอะสวยมาก นี่คือความสวยความงาม แล้วก็ให้ดูอีกหนึ่ง นี่เห็นหมุดตรงนี้ไหมทุกคน หมุดตรงนี้มีไว้เพื่ออะไรคะทุกคน เพื่อติดผ้าม่านแบบนี้กั้นระหว่างคนขับและคนนั่งให้รู้สึก private มากขึ้น ซึ่งตัวผ้าม่านนะคะ จะถูกซ่อนไว้ตรงนี้อยู่ เก็บตรงนี้ได้ นี่มีมาให้จริงๆรถนะคันนี้เขาแต่งมาแบบเต็มมาก สวยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือตัว Vellfire สองจุดสี่ Turbo นั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคันนี้อย่างที่บอกเลยว่าสภาพสวยงามกริบมากๆทำมาแบบครบเครื่องครบครันมากๆ ออปชั่นแน่นๆนะ ให้ดูอีกนิดนึง นี่เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันเป็น เจ บี แอล ใช่ไหมข้างหน้า ตรงนี้ก็ให้ดูว่าเป็น เจ บี แอล เหมือนกัน และคันนี้นะคะอยู่กับราคาน่ารักอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ใครอยากดูรถคันจริง และใครอยากจับจองเป็นเจ้าของให้มาที่นี่เลย AMG Auto Sales สาขาเหม่งจ่ายนะคะ ตอนนี้เรารวบมาเป็นสาขาเดียวแล้วนะ อย่าลืม และเจอกันกับคันนี้ค่ะ Vellfire สองจุดสี่ Turbo